เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของโปรตีนกันหน่อย อ่า นะครับ โปรตีนก็ต้องบอกว่าเป็นอีก topic หนึ่งที่หลายๆคนพูดถึง หลายๆคนก็ยังสับสนกันอยู่ว่า เอ๊ะ ต่อแต่แต่ละวันเนี่ยเราควรจะกินโปรตีนเท่าไหร่ ถ้าเราลดน้ำหนักเราควรจะกิน high protein หรือว่า low protein นะครับ คนไข้เบาหวานต้องกินโปรตีนมากน้อยแค่ไหนดีนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูเรื่องของการกะประมาณโปรตีน requirement ต่อวันกันครับ รูปนี้นะครับจะเห็นว่าปริมาณโปรตีนที่ปัจจุบันนี้หมอโฟกัสมาที่เรื่องของ weight management นะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องของ overweight obesity นะครับ หรือต้องการ maintain น้ำหนัก รักษาน้ำหนักให้คงที่เนี่ย ปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลใหม่ครับว่าปริมาณโปรตีนที่เราต้องการต่อวันหรือ protein requirement เนี่ยควรจะคิดจากมวลไร้ไขมันนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น fat free mass นะครับ เอฟ เอฟ เอ็ม ซึ่งเราตรวจได้จากการตรวจวัดองค์ประกอบร่างกายเนาะ การ รับประทานโปรตีนต่อวันควรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับของ net protein โปรตีนสุทธิต่อน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมของ fat free mass ต่อวันนะครับ แล้วก็แบ่งรับประทาน สองถึงสาม มื้อนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่ามีที่มาจากอะไรนะครับ ที่มาก็คือมาจากข้อมูลการศึกษานะครับในวารสารการแพทย์นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหมอเอาที่ค่อนข้างตรงประเด็นนะครับ ก็คือวารสาร Clinical Nutrition อี เอส พี อี เอ็น นะครับ ซึ่งลงในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มีการ ทำข้อมูลการศึกษาว่าในคนที่มีเรื่องของภาวะน้ำหนักเกินอ้วนนะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย การคำนวณโปรตีน requirement ต่อวันเนี่ย ค่าไหนที่มีความแม่นยำที่สุด หนึ่ง ก็คือเป็น actual body weight เอามาคำนวณโปรตีนนะครับหรือ สอง ดู ideal body weight น้ำหนักที่เป็นอุดมคติอาจจะใช้สูตรคำนวณนะครับ หรือ สาม ดูที่เป็นเรื่องของ fat free mass ซึ่งได้จากการตรวจนะครับ body composition analysis ซึ่งใน study นี้เขาก็ใช้การตรวจ ในเทคนิคนะครับที่เรียกว่าเป็น bio electrical impedance analysis ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ ก็คือการตรวจ body scan นะครับ จะเห็นว่าใน study นี้นะครับเขาก็ให้ข้อสรุปที่น่าสนใจครับว่าการคำนวณนะครับปริมาณโปรตีน requirement based on fat free mass เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความ accurate หรือว่าแม่นยำที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงควรที่จะนำมาใช้นะครับในผู้ที่มีความแตก คนที่มี ลักษณะเรื่องของน้ำหนักหรือว่า body shape เนี่ยที่มีความ vary หรือมี different ของมวลไขมันกับกล้ามเนื้อมากนะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่มี overweight obesity severe obesity แล้วก็กลุ่มที่มีผู้สูงอายุนะครับ elderly people เพราะฉะนั้นการที่เราคำนวณโปรตีน based on fat free mass จึงเป็นสิ่งสำคัญครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ตรวจไม่ยากทุกคน เราไปตรวจที่ยิมเนาะเราก็จะได้ค่าที่เรียกว่าเป็น fat free mass นะครับ แต่กรณีที่เราไม่มีไม่มีเครื่องตรวจหรือไม่ได้ตรวจหลักนะก็ก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยก็ให้ยึดที่ประมาณตัวเลขหนึ่งกรัม per กิโล per day ไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการตรวจนะครับซึ่งที่คลินิกหมอก็จะใช้ เทคนิคนี้นะครับก็คือ bioelectrical impedance analysis นะครับเป็นการตรวจวัดองค์ประกอบร่างกายที่เรามีการใช้อะไรเอ่ย เรามีการใช้เรื่องของ electrical flow นะครับในการสแกนส่วนของกล้ามเนื้อไขมันแล้วก็ปริมาณน้ำในร่างกายเราจะได้ค่าตัวหนึ่งครับที่เราเรียกเป็น fat free mass ออกมานะครับ โอเคอ่าทางบ้านยังได้ยินภาพและเสียงยังชัดเจนนะครับเอาละอ่าโอเค ถัดมาก็สัญญาณขาดหายไปอย่างไรนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเราจะไปต่อกันแล้วนะครับอ่า อันนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของโปรตีนกันนะครับถัดมานะครับจะเห็นว่าการกะประมาณโปรตีนต่อวันหลักการเหมือนกันครับเราจะไม่ได้เอาเหมือนกับเราจะไม่ได้เอาว่าเนื้อหนึ่งขีดร้อยกรัมแล้วได้โปรตีนร้อยกรัมแบบนี้จะไม่ได้เป็นการคำนวณปริมาณโปรตีนนะครับที่ที่ accurate นะเวลาเราจะคำนวณปริมาณโปรตีนเราต้องอิง net protein เช่นกันนะครับอย่างเช่น เหมือนเดิมครับเมนูเดิมหมอตั้มทานข้าวมันไก่นะครับคราวนี้เรามามองโปรตีนกันเราจะเห็นว่าไก่ร้อยกรัมเนี่ยได้โปรตีนนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบกรัม ไข่ต้มฟองใหญ่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งนะครับสองฟองหนึ่งฟองได้โปรตีนประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมนะครับสองฟองแล้วก็จะได้โปรตีนประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กาแฟดำไม่มีโปรตีนเนาะ อกไก่นะครับสลัดอกไก่หนึ่งขีดได้โปรตีนยี่สิบกรัม แอปเปิลไม่มีโปรตีนนะครับนมถั่วเหลืองสิบกรัมถั่วกำมือหนึ่งโปรตีนประมาณสิบห้ากรัมแล้วก็รวมทั้งหมดก็จะเห็นว่าหมอได้โปรตีนอยู่ที่ประมาณแปดสิบกรัมต่อวันนะครับทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าเป็นการคำนวณโดยคร่าวๆนะครับทุกคนต้องฝึกกะปริมาณให้ดีนะครับแต่ยังกะไม่ถูกก็มาดูตรงนี้ครับมาดูข้อมูลอ้างอิงนะครับที่ได้จากปริมาณสารอาหารอ้างอิงที่ควรได้รับประจำวันสำหรับคนไทยเนาะหรือว่าไทย ดี อาร์ ไอ นะครับซึ่งอัปเดตในปี สองห้าหกสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะครับ จะเห็นว่าอาหารประเภทไก่นะครับไก่หมูปลาเนี่ยหนึ่งขีดหรือว่าร้อยกรัมเนี่ยโปรไวหรือให้โปรตีนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมนะครับที่เป็นอาหารเป็นไก่เป็นปลาเป็นเนื้อเนาะพวกนี้ต้มสุกแล้วนะครับ ส่วนพวกพืชนะฮะพวกข้าวพวกถั่วพวกนี้โปรตีนก็ก็ถือว่าถ้าเป็นกลุ่ม plant based นะอย่างเช่นพวกกลุ่มถั่วอย่างเงี้ยอาจจะมีโปรตีนที่ให้เราเห็นเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้ามามองกลุ่มปลาทุกคนก็จะเห็นว่าปลาช่อนปลาดุกปลาทูนะครับ พวกนี้ร้อยกรัมก็จะให้โปรตีนประมาณยี่สิบกรัมเช่นกันนะครับส่วนกลุ่มเต้าหู้นะฮะเต้าหู้พวงเต้าหู้ทอดเต้าหู้ขาวนะก็จะเป็น plant based protein อันนี้ก็จะให้โปรตีนเช่นกันไข่ต้มฟองนึงเห็นไหมครับให้โปรตีนประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมนะ เรื่องของการนับโปรตีนต้องค่อยๆฝึกครับแล้วเราจะกะได้เก่งขึ้นนะครับ เรามาดูเมนูนะฮะที่หมอเอามาฝากนะครับ จะเห็นว่าโอ้โหเมนูดู clean clean จังเลยนะครับ ก็แบบนี้แหละครับเป็นเมนูที่สำหรับ การที่แบบว่าเราจะควบคุมเรื่องของน้ำหนัก ไม่ว่าจะทำเรื่องของ weight loss weight management นะครับ คนที่มีเรื่องของต้องการควบคุมปริมาณน้ำตาลนะครับ ไขมันในเลือดเนี่ย การที่เรา select สารอาหารที่ดีนะครับ ก็คือเน้นกลุ่ม complex carb มีเส้นใยอาหารได้โปรตีนที่เพียงพอนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ดีกับเรา ในรูปนี้นะครับ หมอเขียนตัวเลขเป็นปริมาณโปรตีนต่อจาน จะเห็นว่าเมนูแรกให้อยู่ที่ สามสิบ กรัม นะครับ สามสิบ กรัมอ่ามี สามสิบ กรัมนะครับ ยี่สิบ กรัมอ่า สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นว่ามีโปรตีนที่มาจาก Animal Base แล้วก็ Plant Based Protein เนาะ